การจับคู่อุปกรณ์ของเครื่องวัดน้ำตาล Accu Chek Instant ขั้นแรกให้เปิดหน้าแอป DMR Connect โดยแถบด้านล่างเลือกเมนูอุปกรณ์ กดไปที่อุปกรณ์ที่บันทึกไว้ จากนั้นกดปุ่มค้นหาอุปกรณ์ ให้ผู้ใช้กดเลือกอุปกรณ์ที่รองรับชื่อ Accu Chek ระบบแสดงหน้าจอเชื่อมต่อ Accu Chek จากนั้นให้ทำการเปิดเครื่อง Accu Chek โดยให้กดปุ่มล่างขวามือด้านข้างของเครื่องวัดน้ำตาล ให้กดค้างไว้จนมีสัญลักษณ์การเชื่อมต่อกระพริบขึ้นที่บนหน้าจออุปกรณ์ จากนั้นให้ผู้ใช้ไปที่แอป DMR Connect ให้กดปุ่มเชื่อมต่อ ระบบจะทำการค้นหาอุปกรณ์ เมื่อค้นหาอุปกรณ์เจอแล้วจะแสดงปุ่มให้ผู้ใช้กดปุ่มสีเขียวที่มีข้อความว่าเครื่องวัดน้ำตาล Accu Chek จากนั้นให้พลิกหลังของเครื่องวัดน้ำตาล Accu Chek เพื่อดูรหัสพินของเครื่อง กดปุ่มต่อไปเริ่ม Pairing จะมีป๊อปอัพการขอจับคู่บลูทูธ ให้ผู้ใช้กรอกรหัสพินด้านหลังเครื่องวัดน้ำตาล Accu Chek ลงไป และกดปุ่มจับคู่ ระบบจะทำการจับคู่อุปกรณ์ เมื่อจับคู่สำเร็จแล้วจะแสดงป๊อปอัพขึ้นมา ถือว่าเสร็จสิ้น ผู้ใช้กดปุ่มเสร็จสิ้นเพื่อปิดป๊อปอัพ ในหน้าจอก็จะแสดงอุปกรณ์ที่ผู้ใช้ได้ทำการจับคู่และติ๊กเครื่องหมายถูกต้องดังแบบสาธิต